ที่โครงการทหารพันธุ์ดีมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด จังหวัดเชียงรายกำลังพลในโครงการค่ะยังคงเดินหน้าดูแลและพัฒนาพื้นที่ในโครงการทางด้านการเกษตรเพาะปลูกพืชการเพาะเลี้ยงกบและจิ้งหรีดพร้อมกับเก็บผลผลิตนำไปวางจำหน่ายบริเวณประตูช่องทางออกหมายเลขสองค่ายเม็งรายมหาราชนะคะซึ่งประตูนี้จะอยู่ติดกับชุมชนวัดใหม่แล้วก็ชุมชนเด่นห้ารวมถึงศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าเชียงรายอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายด้วยนะคะเพื่อไปส่งเสริมประชาชนในการบริโภคพืชผักที่ปลอดสารพิษโดยตลอดทั้งวันค่ะจะมีพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดเชียงรายตลอดจนนักท่องเที่ยวที่ทราบข่าวเนี่ยมาเลือกซื้อพืชผักที่สดสะอาดที่สำคัญราคาย่อมเยาค่ะเรียกว่าสร้างความพึงพอใจอย่างมากนะคะนอกจากจะเป็นการส่งเสริมการบริโภคอาหารที่ปลอดภัยจากสารเคมีแล้วยังเป็นการช่วยลดภาระค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชนตลอดจนร่วมสนับสนุนการตลาดของโครงการทหารพันธุ์ดีมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด เสริมสร้างกำลังใจให้แก่กำลังพลเพื่อพัฒนาพื้นที่เกษตรให้เป็นต้นแบบแก่ชุมชนรอบค่ายอีกด้วยค่ะ